สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้อ้อยมีสินเชื่อตัวใหม่ล่าสุดมาบอกเพื่อนๆด้วย สินเชื่อตัวนี้นะคะสามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชัน สมัครได้ทุกอาชีพ ไม่ต้องใช้เอกสาร และที่สำคัญให้วงเงินสูงสุด 100,000 บาท ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าสินเชื่อตัวนี้คือสินเชื่ออะไร สินเชื่อตัวนี้ชื่อว่า โฮมเปย์ บาย กรุงศรี เจเนซิส เป็นสินเชื่อที่ให้บริการเราซื้อก่อนผ่อนทีหลัง ผ่อนสินค้าโดยไม่ต้องใช้บัตรที่โฮมโปรเหมาะสำหรับหาของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเองและครอบครัว และสินเชื่อตัวนี้ยังสามารถสมัครง่ายๆผ่านแอป YouChoose ได้อีกด้วย โดยไม่ต้องใช้เอกสาร อนุมัติไวสุดใน 3 นาที ใช้ง่าย ผ่อนไม่ใช้บัตร แค่สแกน QR Code ผ่าน YouChoose ก็ผ่อนสินค้าที่ Home Pro ได้ทันที จุดเด่นของสินเชื่อ โฮมเปย์ บาย กรุงศรี เจเนซิส คือ 1. ซื้อก่อนผ่อนจ่ายทีหลังที่ Home Pro 2. สมัครง่ายไม่ต้องใช้เอกสารแสดงรายได้ 3. ผ่อนของไม่ใช้บัตรวงเงินสูงสุด 100,000 บาท 4. ผ่อนได้ทุกชิ้นสูงสุด 36 เดือนที่ Home Pro ถ้าเพื่อนๆสนใจลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยดีกว่าค่ะ สินเชื่อ โฮมเปย์ บาย กรุงศรี เจเนซิส เป็นสินเชื่อที่สมัครได้ทุกอาชีพ ไม่มีรายได้ขั้นต่ำ 2. ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนหรือเอกสารรายได้ 3. ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน 4. อนุมัติไวรู้ผลเร็วสุดใน 3 นาที 5. อนุมัติปุ๊บใช้วงเงินผ่อนสินค้าได้ปั๊บ 6. ไม่มีค่าธรรมเนียมการใช้วงเงิน ไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้า ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี และ 7. ให้วงเงินอนุมัติสูงสุด 100,000 บาท สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสมัครต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. สัญชาติไทย อาชีพใดก็ได้ สมัครได้หมด 2. อายุ 20-60 ปี 3. มีประวัติการชำระหนี้ดี 4. ยินยอมให้เข้าถึงข้อมูลตามที่ระบบใช้พิจารณาสินเชื่อ 5. มีแอปพลิเคชัน YouChoose สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีแอปพลิเคชัน YouChoose เดี๋ยวอ้อยจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ สามารถดาวน์โหลดฟรีได้ทั้งระบบ Android และ iOS สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสมัคร สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย สมัครผ่านแอปอนุมัติไวสุดภายใน 3 นาที สมัครได้ทุกช่วงเวลายกเว้นเวลา 4 ทุ่มครึ่งถึงตีหนึ่ง 1 นะคะ พอเพื่อนๆเข้ามาในแอป YouChoose ให้เลือกหน้าบัตรสินเชื่อ โฮมเปย์ บาย กรุงศรี เจเนซิส 2. กดยอมรับเงื่อนไข ถ่ายรูปบัตรประชาชน 3. เริ่มสแกนใบหน้า เพื่อยืนยันตัวตนและกรอกข้อมูล 4. กดยินยอมให้ระบบเข้าถึงข้อมูล เพื่อนำไปพิจารณาอนุมัติสินเชื่อ 5. สมัครสำเร็จเช็คผลการสมัครผ่านแอปเร็วสุดใน 3 นาที 6. ใช้รหัส 8 หลักจาก SMS แจ้งผลอนุมัติและวงเงิน เพื่อลงทะเบียนใช้งาน YouChoose จะได้รับวงเงินพร้อมสแกนผ่อนได้ทันที เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถผ่อนสินค้าในโฮมโปรได้แล้ว วงเงินสูงสุด 100,000 บาทเลยทีเดียวสำหรับใครที่เคยสมัครผ่านก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะคะ หากเพื่อนๆสงสัยสามารถโทรสอบถามศูนย์บริการลูกค้าโฮมเปย์บายกรุงศรีได้ที่ 023458787 ตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้อ้อยต้องขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ